สรุปพ่อ
พ่อพ่อไปนอนนี่พ่อพ่อไปนอน
<laughs>
ฟ้าพ่อไปนอนพ่อไปนอนนี่ ไม่ไหวแล้วนอนแทนละ
เดี๋ยวหมายความว่าไง
เพราะว่าพ่อไปนอนเองไปดูกล้องวงจรปิด ไม่ไหวแล้ว
<laughs> พ่อทำไมพ่อนั่ง
เฮ้ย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 
เดี๋ยวทำไมพ่อนั่งงั้นน่ะ
เฮ้ย
อัปเดต ต่อเนื่อง ว้าว โหมดซ่อนหา Hide and Seek เพิ่ม Hide and Seek มา แล้วก็โหมดไม่มีที่สิ้นสุดได้เป็นเป็นพ่อแบบก็เล่นเกม โอเค ถ้าให้เดานะว่าโหมดที่เข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้ก็คือโหมด Hide and Seek นะ ก็ เรามาดูว่าจะเป็นยังไง gameplay จะเป็นยังไงนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปรับชม Weird Strict Dad ใน อี พี นี้กันเลยครับ Let's go เอาละครับ เรามาดูในส่วน gameplay กันบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าตัว map ของ Weird Strict Dad โหมด Hide and Seek แล้วนะ คือตอนนี้ในระหว่างรอโหลดผู้เล่น ผมก็จะ <laughs> โอเค มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ไปเป็นพ่อ คนคนนั้นก็คือ
อ้าว <laughs> เอ่อผู้เล่นทางบ้าน ไม่ใช่เราเพราะเรามันดวงไม่ดีไม่ใช่ละ
เอาแล้วสิ
เนี่ยก็คือสุ่มสุ่มเป็นพ่อไง
เฮ้ย จะเล่นไงเนี่ย โอ้โห มืดเลย โอ้โห พ่อ
โอ้โหพ่อเรืองแสงโอ้มีอเกน <laughs> โอ้มีอเกน
เอาอีกแล้วสินะ อุ้ยพ่อเรืองแสงต้องเล่นยังไงอ่ะพี่ไฮสีเล่นไงอ่ะ
มาละ พ่อเรืองแสง ว่า
เราจะซ่อนหาแต่ไม่รู้ซ่อนยังไง บู อ่าจริงด้วย วิ่ง
วิ่ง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 อันนี้อะไรเนี่ยน้ำยาพี่เดี๋ยววางกล้วยก่อน อืมได้ไหมวิ่งได้
นอน
อันนี้เป็นน้ำยาอ๋อน้ำยาล่องหน
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม รอดชีวิตจนถึงหกนาฬิกา
โอเค โมงเช้า โอเค
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรมะ
เอ็นเสียงแม่งเปิดปิดประตูอะไรไม่รู้
อุ้ยมืดมาก
แต่ไม่มีหลอดอะไรด้วยนะ แสดงว่าซ่อนเฉย
อุ้ย ได้ยินเสียงเดิน มาแล้วมาแล้ว
ๆมาแล้วนะ ฆ่าได้เหรอ
<laughs> ได้ยินไหม
พี่พี่วางกล้วยพี่วางกล้วยไว้ตรงบันได
มาแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เออ
อย่ามาอย่างนั้นสิ น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
ตีเราไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> พ่อพ่อพ่อครับพ่อไหวไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อพ่อ อ่ะพ่ออยู่ข้างนอก
พ่อพ่อไม่อย่า
เห็นนั่นน่ะตัวแดงนั่นน่ะ
อย่าซื้อของ
นั่นน่ะเห็นไหมนะ
ซื้อของตลาดมืดจนเกินขนาด
นี่นี่ อ่าเห็นนะสีแดงนั่นน่ะอ้าว
พูดแบบนี้อ่ะ
โอ้พ่อ มาไหมมาไหม
มาพ่ออยู่ตรงบันได ป่าป่าเหยียบ
เฮ้ยเร็ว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 
พ่อขึ้นมาแล้วพ่อขึ้นมา
เร็วเกี่ยวกับดักหมี เดี๋ยว อย่า
พ่อ อ๋อล่องหนนี่ไง ที่ล่องหนละ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 
โอเคล่องหนจำกัด คูลดาวน์เจ็ดวิโอเคล่องหนคูลดาวน์เจ็ดวิแล้วก็คือเราซ่อนเฉย
แย่แล้ว
ๆอ๋อพี่รู้จุดประสงค์ของเกมนี้ละเนี่ยไอโหมดนี้ละ จุดประสงค์เราไม่ใช่ให้เรา นอนเตียงเพียงแต่ว่าให้เราเล่นกันเองแบบว่าถ้าเจอก็โป้งเลย ถ้าเจอก็สือก็ถือว่าแพ้เลยอะไรประมาณนี้หรอมั้ง ยังไงก็น่าจะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
พ่อพ่อมานี่พ่อ
นั่น พ่อสไลด์กล้วยละ
พ่อไม่เล่นเลยเหรอ
พ่อไปแล้ว โอเค
พ่อโอ้ พี่ล่องหนไม่เห็น
นอนเอ้ย โอ้ยเสียวมากเมื่อกี้
พ่ออยู่ชั้นใต้ดินแล้วฟ้า
เอ๊ะผมทำไงอ่ะ
ได้ พ่อเข้าไปเนี่ย เราเปิดไม่ได้
อ่า
รออู้อู้อู้
<laughs> พ่อมา พ่อ
หนล่องหนล่องหน ได้
พ่อขึ้นไปแล
ไม่น่ามีอะไรมากเดี๋ยววิ่ง้ถึง
ว <laughs>
อ๋อ
เช็ค
แกล้งพ่อแกล้งพ่อ
เฮ้ย เอาว่ามันจะได้ผลนะ อะไร เกิดอะไรขึ้น
มาดิ มาดิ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 
งั้นเดี๋ยวผมหลบอยู่ใน
โอ้ยลื่น
เอ่อเขาเรียกว่าไงเนี่ยนะไอโรงเก็บโรงรถแล้วกัน ดูซิว่าพ่อจะมาไหมแล้วพอพ่อมาผมก็จะกดนี้ checking
พ่อไม่เล่นเลยอ่ะพ่อ เล่นทำบ้านเขาทำอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
แม่งเหยียบกับดักตัวเองอ๋อ อ๋อลื่นโกยลื่นโอ้โห
ไปกล้วยใครมาวางวะเนี่ย
พ่ออย่าเล่นเลยปัญญาอ่อนมาเล่าว่าผมจะเล่า นี่เริ่มไปดิ
อ่าผมหลบข้างตู้แล้วกันอาจจะไม่มีคนมองเห็น อ่า checking ข้างบน เอา เดี๋ยวผมขึ้นไปดูแล้วกัน สรุปพ่อ
พ่อพ่อไปนอนนี่พ่อพ่อไปนอน
<laughs>
ฟ้าพ่อไปนอนพ่อไปนอนนี่ ไม่ไหวแล้วนอนแทนละ
เดี๋ยวหมายความว่าไง
เพราะว่าพ่อไปนอนเองไปดูกล้องวงจรปิด ไม่ไหวแล้ว พ่อเฮ้ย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 
พ่อทำไมพ่อนั่ง เดี๋ยวทำไมพ่อนั่งงั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ว้า
ผมไม่ได้ตั้งใจให้พ่อเป็นอย่างนี้นะพ่อ
ว พ่อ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 น่ากลัวมากพ่อน่ากลัวมากเห็นนะ เห็นอย่างกับที่ผมเห็นไหม แล้วพ่อดูพ่ออ่ะ ไปมาแล้ว
หัวหน้า
ทำไมพ่ออยู่ท่านั่งอ่ะ
เออ เป็นเงี้ย
ดูพ่อดูพ่อ
ดูพ่อ
พ่อหันหน้ามาหน่อยพ่อเออผมอยากเห็นหน้า พ่อ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
นอน
งึด พ่อพ่อ
โอ้ย เกือบตัวเกือบตัว
พ่อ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 น่ากลัวมากดูพ่อ พ่อน่ากลัวมากเลย
เกือบโดน พ่อน่ากลัวพ่อบินได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะน่าอะไรสว่างอ่ะ อ๋อ ยาวิเศษ
แคร์
เฮ้ยพ่อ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 ใจเย็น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 พ่อใจเย็น พ่อ พ่อโอ้พ่อพ่อสไลด์มาเป็นรถแล้ว โอ้พ่อ เฮ้พ่อดูพ่อ
พ่อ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 
พ่ออยู่ในท่านั่งลอยได้โอ้โหแสดงอภินิหารอะไรครับพ่อ ดูพ่อเฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
พ่อ พ่อเปิดได้เราก็ต้องเปิดได้
พ่อปั่นมากเลย checking พ่อไปนั่ง checking อยู่ มาแล้วอุ้ยเฮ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 ้ย ไอ้ เฮ้ย
พ่อมันนี้หน่อย เออไม่ได้ดิแพ้
อ้าวพ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย พ่อเข้าไปหน่อยนะ
พ่อเปิด
พ่อว้าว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 พ่อพ่อพ่อเอา
เข้าไปนะพ่อ อ๋อโอเคขอพ่อ อะไรคือทางใต้ดินเหรอ พ่อไม่เอาพ่อ นะ จะบอกเลยสักอย่าง
เฮ้ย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  โอ้
แล้วพี่ออกไม่ได้ด้วย
พ่อ พ่อน่ากลัวมากเลยคิด พ่อพ่อ
มีข้อความเขียนแทน
อ๋อพ่อไปเปิดไฟเฉยเลย บอกพ่อว่ามาช่วยเปิดประตูให้หน่อยเนี่ย
เออลูกโดนขัง
<laughs> พ่อมาแล้ว พ่อน่ากลัวมากเลยอะ ดูท่าพ่ออะ เดี๋ยวนะ
น้ำข้างทัน
เดี๋ยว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 พ่อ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 ทำอะไร ฮะ
เติมเท่าไหร่เพราะ
พ่อ เฮ้ยพ่อทำนูเดิล ไหนพ่อรีวิวอาหารหน่อยพ่อรีวิวอาหารหน่อย
<laughs>
พ่อรีวิวอาหารหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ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 ไม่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  เอา ฮะพ่อทำอาหารให้หนึ่งจานแล้วก็ไปเลย
โอ้เป็นพ่อที่ดีอะไรอย่างนี้
พ่อไปไหน พ่ออ๋อพ่อไปปิดไฟ ไปไหนบ้างเนี่ย โอ้ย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  วันนี้เรามาตามติดชีวิตพ่อนะก็พ่อไม่ได้วิ่งอะไรเลย <laughs> พ่อไม่สนใจเอา พ่อ
อาฟาพี่ฝากเติมแก๊สหน่อย
ไม่อะพ่อเขาเติมให้ละ
เติมไม่ได้
ไม่รู้เว้ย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 พ่อพ่อใจเย็น พ่อ
สี่สี่เปอร์เซ็นต์แล้วฟาถ้าพ่อยังไม่เปิดประตูพี่จะไม่ได้เอาแก๊สถังนี้ไปเติม
พ่อ เปิด
ว่าง เปิดประตู
ไม่พ่อเขาเกลียน
อ่าข้างบน
พ่อเกลียน
พ่อเกียนข้างบนข้างบนมีถังอยู่ข้างบนมีถังอยู่
ขอร้องพ่ออย่าเกลียนพ่อ
เกียน เฮ้ยเฮ้ยตายตายได้นะตายได้นะ เฮ้ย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 
โอเค
พ่อโอ้ขอบขอบคุณมาก
ไม่ไม่พ่ออย่าเกรียนพ่อ พ่อเปิดโทรทัศน์นั่นนี่
ขังกูอะ
พ่อไปเปิดประตูให้เขาหน่อยบอย เอ้ยไม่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 ไปเปิดประตูพ่อพ่อไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม พ่อ โอ้ย พ่อ พ่อเอาพ่อไปไหนนี่ เฮ้ย เอา
อ่า เฮ้ยเริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ดีกว่า ว้าว <laughs> ว้าว
ว้าว ว้าว เราจะได้อีกรอบมั้ย
โอ้ ไม่มี
ทำไม ทำไมพวกคุณถึงลบเก่งกันจริงล่ะ
หลบเก่ง
ใช่แล้วก็พวกเราอ่ะ สร้างจุดป้องกันไว้ไง
สร้างจุดป้องกัน
โอเค ไอเด็กนี้ เดี๋ยวตาต่อไปพ่อจะ ตาต่อไปพ่อจะหาจนกว่าพ่อจะเจอลูกนั้นนะ
ตามตอนเนาะ อะไรก็เลยติดตามตอนต่อไปตลอด
ตานี้คือแบบ ฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นกับคุณต้นกล้าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคราวนี้ใครจะมาได้เป็นพ่อกัน ว้าว ยินดีด้วยนะครับคุณต้นกล้า โอ้ย
<laughs> ดีเลยครับมีต้นกล้า
ไม่กอด วิ่ง พ่อตัวแดง
เป็นพ่อ ห้าวิ โอเค
หมายความว่าไง
อ๋อ อ่านับสิบนับถอยหลังสิบห้าวิแล้วเดี๋ยวพี่จะไปหาเขาบอกงี้
อ๋อ
แต่มันให้นับโอ้โหแล้วยังมืด มองพ่อยังมืด อะไร disable killing disable scary face อ๋อปรับได้ สามารถกำหนดได้ว่าเออ
ทำอะไร
เฮ้
ทำอะไร
ไม่ไม่รู้มันบั๊กมันมันเหมือนมันบอกว่า เออ พีโกอังกฤษ มีให้กำหนดได้ว่าเราจะสามารถฆ่าหรือไม่ฆ่า
ฮะ
บอกก่อนแล้วกัน ก็คือกำหนดก็คือถ้าเราแตะตัวพ่อเนี่ยเราจะตายกับไม่ตายมันกำหนดได้
อืม เออ ช่างเป็นระบบที่น่าสนใจเหมือนกัน
จะแบบ เออเราแบบเล่นสนุกสนุกหาโอ้โหแล้วแม่แมปอย่างมืดอ่ะ
เหมือนแบบแมปไลท์เอาท์อ่ะ
บอกว่าเราสามารถปรับเป็น first person ได้เพื่อ ความลึกลับขึ้นกว่าเดิม ความกล้วย นี้เดี๋ยวคือคือพี่หาฟ้าไม่เจอในระยะไม่กี่เมตรอยู่แล้วแหละ ฟ้าอยู่ไกลพี่ไม่เห็นฟ้าแน่นอนเพราะมันมืดดังนั้น
เพราะงั้นพวกเราเท่าเทียมกัน
เราจะ เราจะตั้งกฎอย่างนี้ถ้าพี่เห็นเห็นฟ้าเมื่อไหร่พี่โป้งฟ้าเลยนะไม่สิแบบว่าเห็นฟ้าเมื่อไหร่ต้องแตะตัวฟ้าเท่านั้นค่อยตาย
โอเคไม่งั้นถ้าวิ่งชนมันก็โกงสิ
ตามนั้น ไปเดี๋ยวพี่ปิดนี้ให้แล้ว
ว่าผมจะหนีไม่ได้ เอาเป็นว่าเหมือนเล่น
ถ้าเจอ
อะไรแบบไงดีอะ แบบแปะตัวเอยอะไรประมาณนี้อะ
เออถ้าเออใช่แปะตัวถ้าพี่เจอฟ้าพี่ค่อยเปิดไอ้ระบบฆ่าแล้วกัน พี่มืดกว่ามาก กี่เมตรมันก็มืดหมดเลย
เพราะผมก็มืดแต่ว่ามีไฟฉายไง
โอ้ย แต่ทีพีไม่ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ วางกล้วยตรงนี้นะ ที่ข้างนอกออกไม่ได้ มีเปล่า อ้าว ไอ้ refill generator นะจะตายเอา มา มันหายากอยู่เนี่ย โอ้ โอ้ยโดนแท็บเลย ยัง
<laughs> Yeah, boy.
มา
ใช่ไหม
หายากจริงเอ้ยอ้า บ้าเปิดคิวลิ่งฮึฮ่าฮ่าฮ่าอยู่อยู่อยู่ไหนวะ หายไปแล้ว เปิดคิวลิ่งแล้วนะ เนี่ย อันถ้าพี่เดินชนฟาฟาตายนะบอกไว้ก่อนแหม อ๋ออ๋อ ฟาอยู่แถวนี้แหละ แบบแบบสมมติถ้าพี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมองไม่เห็นบันได
โอ้
มีรถด้วย อ๋อข้ามไม่ได้ เนี่ย เฮ้ยฟ้าก็เงียบเกิน เงียบมากเลยฟ้า
ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ โห หวาดเสียวมากเลย
เฮ้ยหวาดเสียวแสดงว่าเห็นแถบแล้ว เหรอไม่ใช่ เฮ้ยหายากจริงเนี่ย พ่อเช็คไม่ได้ด้วย พ่อมีรังสีอะไรวะเนี่ย
อะไร
แม่งเข้าประตูทีไรประตูไม่ ตุกตลอดเลย
ความรู้สึกในการได้เป็นพ่อ
รังสีอะ เออมันจะเปิดประตูให้เองเราไม่ต้องกด เป็นพ่อ อืม ไฟไหนวะ อะ อันไม่ให้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง เดี๋ยววะเดี๋ยววะ เสียงมันกล้วยกล้วยอยู่ไหนวะเหี้ยนั่นอยู่ข้างบน ข้างบนแน่นอนอย่างนี้ ใช่ป่ะ อ่ะแถมไปเลย อีสามละแย่ละ อืมอืมอืม พ่อเก็บถังพ่อเก็บถังไม่ได้ ที่เฮ้ยมันหาย <laughs> มันไม่ได้หาง่ายนะ ไม่มีทางเลยไอ้ได้ยินเสียงกดน้ำกูได้ยินเสียงกดน้ำ เอาแล้ว บอกว่า
<laughs> เหยียบแทบ
ได้ยินเสียงเกมน้ำเลยกูหรือหรือคิดไปเองวะ
เหยียบแทบ
หรือคิดไปเองวะเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย หายากเลย เฮ้ยมันมันหายากอยู่เลย ไม่นะ เฮ้ยเสียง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  เสียงมันต้องอยู่นี่ที่ เฮ้ยมันเติมเอ้ยเติมแล้วเราเติมแก๊สตอนไหนวะเนี่ยโอ้โห แต่ละ มองไม่เห็นเลย
ลุ้นระทึกมากเลย
เฮ้ยมันพี่นึกว่ามันจะหาง่ายมันหายากอยู่เนี่ย
ไม่มันไม่เหมือนแบบอะไรนะเราเล่นเป็นพ่ออะ มันคนละเรื่องกันเลย
เหมือนพ่อตาเหมือนเหมือนพ่อสายตาสั้นอ่ะ โอ้ยโอ้โหอ้าฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่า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 
เอ้ย
เอ้ยฮีฮี
แล้วทำไมเป็นท่านั่งอย่างนั้นล่ะ
ฆ่าไม่ได้
ทำไมเป็นแล้วเรา
ได้
ว้า เนยอยาก
<laughs>
พอเลยด้วย
แกไม่รอดแน่
อุ้ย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 
ยี่ยี่ยี่ แต่นาฟ้าก็จะไม่ลุกอีกต่อไป
อ้ายลุกไม่ได้ ดูว่าแถบต้องสามแถบเลย
อ่ะ
จะ
จ้าไอ้จุ๊บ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 ทำไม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  เอ้ามันหายไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยววะ ชิบหายแล้วตีห้าแล้ว เอ้ยหายมันหาย อืม เชี่ยพลาดสายตาจนได้ แย่ละแย่ละ เอ๊ะได้ยินเสียง ไม่นอนแล้วนะถ้านอนมันโกงเกินไป หาไม่เจออีกเนี่ย โอ้ย ไม่รู้ละถ้าเราหายตัว ถึงเราจะโดนอ่ะ เราก็ไม่ตาย
โอ้ครึ่งหลอดเหรอ
เปิดตลอดดีกว่า
แย่แล้วถ้าเปิดตลอดโอ้โห
หา หาไม่เจอ ไอ้ฟ้า ที่หาฟ้าไม่เจอ จริงๆเนี่ย
เย่
โอ้
ผมชนะ
ย โอ้ยหาไม่เจอ
โอเค
อ่า <laughs> มันถึงเวลาแล้วล่ะ
ป่านนี้ผมได้เป็นพ่อแล้ว
เดี๋ยวพี่เจอเดอะจุก เจี๊ยบ
โอ้ skin ผมเป็น
มัน
skin นี้งั้นเหรอ เข้าสิงพ่อ
อืม
บู
บู แย่ละ
โอ้มีเวลาสิบห้าวิ
อ่าเว้ย
ปล่อยให้ผู้เล่นพวกนั้น ใช้เวลาการหาไป พวกเขาต้องการอิสระเข้าใจไหมลนโอเค
จะทำการเล่นแล้วนะ
โอ้โห มืด โอ้โหมืด
ยังไง ยังไงเข้าใจหรือยัง
โอ้ยมืดมากเลย
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
ว่ามันเป็นยังไง
โอ้ feeling คือแบบ โอ้ feeling คือแบบ
จุ๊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 
แบบเหมือนเกมสยองขวัญเลยอ่ะ
ไม่พูดไม่พูด
อืม checking Checking เอ๊ะ เอา ฮะ
เอ้อ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว What เอาละครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะสำหรับความคิดเห็นของผมก็คือว่าไอ้แมปนี้มัน แบบว่าไอ้ Hide and Seek ใช่ไหม คือถ้าเราได้เล่นเป็นมุมมองของ ลูกใช่ไหมก็จะแบบมุมมองก็ยังปกติดีเลยมีทั้งไฟฉาย อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีกล้วยน้ำยาล่องหนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ตามสไตล์ Become a Dad เลย แล้วก็ส่วนถ้าคุณจะได้เล่นเป็นฝ่ายพ่อ ก็คือคุณนั้นจะโดนลดการมองเห็นเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ เดินช้าลงนิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างนะ มีแท็บเหมือนเดิมเหมือนกับ Become Dad เลย สำหรับความคิดเห็นของผมก็ ก็ ฝ่ายพ่อน่าจะเล่นยากนิดหนึ่งนะ ตอนแรกคิดว่าเออมันจะเป็นเหมือน Become a Dad เนาะที่ที่ไหนได้มันตรงกันข้ามกับ Become a Dad เลยก็คือฝ่ายพ่อจะเสียเปรียบมาก เพราะว่าพ่อทั้งเดินช้า อืด แล้วก็ เออ เปิด map ใช่พ่อเหมือนจะเปิด map ด้วย เพราะว่าตัวทั้งสีแดงยิ่งมองจากระยะไกลก็อาจจะมองเห็นในระยะสายตาลูกน่าจะห่างกันไม่มากหรอก สำหรับความคิดเห็นผมก็คงมีประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
แล้วด่านูบด้วยนะ
<laughs> เอาพ่อ
ยังไม่ไหวละ
เอาพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นผมไม่ได้เล่นเป็นพ่อนะ เดี๋ยวนั่นไม่ได้ผม
อืออืออือ ผลักแม่งเลยผลัก
<laughs> เดี๋ยวแล้วใครคุมพ่อเดี๋ยว
ผลักได้ด้วยอืออือ
ใครคุมพ่อ
อืออือ
ผมไม่ได้คุมพ่อนะ
พี่เนี่ยนะ พี่เนี่ยละคุมอืออือผลักแม่งผลักแม่งอือไปหลักคุ้มหนา
ไม่ใช่แล้ว
อืออือ อืออืออือใครปิดไฟวะเนี่ยใครปิดเปิดปิดไฟ นอน เปิดผีหน้านี้ไปเลยเพื่อพ่อขี่คอ
โอ้
พ่อขี่คอพ่อสองเอาแล้วต่อต่อตัวพ่อให้เอาเอาพ่อพ่อลงพ่อไปอยู่บนเตียงโต๊ะข้าแล้ว
อะไรเนี่ย
เอาไปเปิด Enable Q
ค้นหาออกเกมพวกเขากำลังจะไปดื่มนม
เอาเปิด
ฮะ?